ตอนที่หกสิบสี่พรรคพวกมาแล้ว ท่านปรมาจารย์รู้สึกอยู่เนืองๆว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ในคำพูดของเธอแต่หลังจากเอ่ยถามตลอดทางหนูน้อยก็ซ่อนอยู่ในอ้อมอกของฉินเลี่ยตลอดการเดินทางเช่นกันและเธอยังไม่แม้แต่จะสนใจเขา ท่านปรมาจารย์เกาศีรษะอย่างร้อนอกร้อนใจใจหนึ่งก็กังวลว่าเธอจะทำเรื่องไม่ดี ส่วนอีกใจหนึ่งก็สงสัยว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ เขาเอ่ยถามอย่างไม่ลดละเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ โจโจกำลังสลึมสลือเมื่อได้ยินเสียงนั้นศีรษะของเธอก็ขยับเล็กน้อย ฉินเลี่ยยกมือขึ้นมาปิดหูของเธอเอาไว้แล้วหันไปเอ่ยกับท่านปรมาจารย์ด้วยเสียงที่เย็นเยือกหุบปาก เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินเรินก็รู้สึกงงเพราะเขายังไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาเลย อาเล็กกำลังคุยกับใครกัน เมื่อท่านปรมาจารย์ได้ยินเสียงของเขาก็เงียบไปในทันที ฉินเลี่ยก้มศีรษะลงไปมองหนูน้อยที่ขดตัวอยู่ในอ้อมกอดของเขาเมื่อเห็นเธอทำหน้ามุ่ยและดูมีท่าทีที่ไม่เป็นกังวลแล้วเขาก็ถอนหายใจออกมาเบา ฮ่าฮ่า เขารู้มาตั้งนานแล้วว่าอันนั้นจะต้องเตรียมทางป้องกันไม่ให้พวกเขาติดตามมา ดังนั้นเขาเลยต้องออกโรงเองแต่เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถเข้าใกล้เกินจนเกินไปได้เดิมที่นั้นเขาอยากจะรู้ที่อยู่ของอันก่อนแล้วค่อยตามไปแต่ไม่คิดเลยว่าหนูน้อยจะบ้าบิ่นได้ขนาดนี้และตัดสินใจขึ้นเรือโจรไปเสียเลย เมื่อนึกถึงประโยคที่เธอเอ่ยว่าประหยัดตั๋วเครื่องบินทำให้เขาทั้งโมโหและรู้สึกตลกเขานึกอะไรบางอย่างได้จึงใช้นิ้วเคาะไปบนกระเป๋าของเธอออกมา ฉินเร่นหันกลับมามองอีกครั้งก็เห็นเขาจ้องไปยังที่หนึ่งแล้วก็เอ่ยกับลมเมื่อคิดถึงความสามารถของโจโจเขาก็เข้าใจในบัดดลว่าจะต้องมีอะไรแน่ๆเขาทำได้เพียงหันไปมาด้วยความงุนงง คิดไม่ถึงเลยว่าอเล็กจะปรับตัวได้เร็วขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเกรงว่าจะตกใจจนเป็นไข้ไปแล้ว ใช่สำหรับอาของเขานั้นเป็นคนที่กล้าหาญมาโดยตลอดและโจโจก็คล้ายกลับเขามากในจุดนี้ ท่านปรมาจารย์ลอยออกมาอย่างไม่จำยอมเขากำหมัดแล้วเอ่ยพ่อหนุ่มเจ้ามันไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ทำไมถึงเอ่ยกับผู้ใหญ่แบบนี้เกรงใจกันบ้างหน่อยเถิด มีวิธีไหนอีกบ้างที่จะเปลี่ยนชะตากรรมล้างผลาญเงินทองของโจโจได้ฉินเลี่ยมองไปทางเขาแล้วเอ่ยถามออกมาตรงๆเมื่อได้ยินดังนั้นท่านปรมาจารย์ก็กลอกสายตาไปมาแล้วรีบเอ่ยแทรกขึ้นว่าก็ทำความดีๆให้มากๆสร้างแสงแห่งกุศลให้ข้ามากๆหรือไม่ก็ให้บริจาคเงินให้ข้าก็ได้หากทำเช่นนั้นแล้วพลังที่แท้จริงของข้าก็จะฟื้นคืนขึ้นมาและข้าก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาของเธอได้อย่างสมบูรณ์ ฉินเลี่ยยิ้มอย่างเย็นชาท่านอยากได้ร่างสีทองแบบนั้นไม่ต้องทำถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยหรือกว่าจะสำเร็จ หลังจากจัดการอันผู้ชั่วร้ายและช่วยเหลือคนไปตั้งมากมายแต่กลับทำให้เล็บของปรมาจารย์เป็นสีทองได้แค่นิ้วเดียวเท่านั้นถ้าเกิดจะทำให้ร่างทั้งร่างฟื้นคืนเป็นสีทองเช่นนั้นก็ต้องรอถึงชาติไหนกัน เจ้าเจ้ารู้ได้อย่างไรท่านปรมาจารย์มองเขาอย่างตกตะลึง เขากลัวว่าโจโจจะไม่ยอมเลยไม่กล้าบอกกับเธอ จึงทำได้แค่วาดวิมานกลางอากาศให้เธอเท่านั้นและไม่คิดเลยว่าเขาจะถูกเปิดเผยความจริง เมื่อขี้เกียจที่จะพูดพร่ำทำเพลงเปลือกตาของฉินเลี่ยก็ยกขึ้นเล็กน้อยและเอ่ยขึ้นว่าวิธีแก้ปัญหา เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าชายหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้านั้นแม้จะยังอายุน้อยแต่เขาก็ไม่ใช่พวกที่จะมาหลอกได้ง่ายๆท่านปรมาจารย์เองก็ไม่กล้าที่จะลวงเขาจึงเอ่ยออกไปเลยตามตรงว่ายังมีอยู่อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือพวกเจ้าจะต้องเอ่ยนามของโจโจในการทำความดีเมื่อทำเช่นนี้แล้วบุญกุศลนั้นก็จะเป็นของเธอและก็จะช่วยแก้ชะตากรรมล้างผลาญเงินทองของเธอได้ทว่าท้ายที่สุดแล้วหากต้องการจะแก้ไขเรื่องนี้มันก็ต้องพึ่งข้าและข้าไม่มีทางโกหกเจ้าอย่างแน่นอน ฉินเลี่ยไม่ได้เอ่ยความคิดเห็นอะไรเขาปัดมือแล้วเอ่ยกลับไปเถอะ ท่านปรมาจารย์ไม่พอใจนี่มันท่าทีอะไรกันข้าเป็นถึงปรมาจารย์ของเจ้าเชียวนะ เมื่อมองใบหน้าที่เย็นชาของเขาอย่างจนใจคำพูดนี้เขาจึงไม่กล้าที่จะเอ่ยออกไปเลยทำได้แค่เก็บมันเอาไว้ เขาถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วลูบเคราตัวเองอย่างทุกข์ใจเมื่อมีพ่อที่เฉียบแหลมอย่างเขาอยู่ด้วยกันที่เขาคิดจะลวงล่อเธออีกก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากแล้ว เมื่อลงมาจากเครื่องบินโจโจก็ตื่นขึ้นมาแล้วกลับมามีชีวิตชีวาและกระโดดโลดเต้นเหมือนเคย เมื่อเห็นคุณปู่และคุณย่าฉินพร้อมครอบครัวฉินอยู่ไกลๆเธอก็อ้าแขนออกแล้ววิ่งไปหาพวกเขาทันทีคุณปู่คุณย่า จ้าคุณย่าฉินตอบรับเสียงดังแล้วโน้มตัวเข้าไปรับหนูน้อยมาบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอันมันได้ฉีดยาอะไรมั่วซั่วให้หนูไหมหรือว่าให้หนูกินอะไรไปบ้างถ้ามีหนูต้องบอกย่านะ ในขณะที่พูดย่าฉินก็ดึงแขนของหนูน้อยเข้าไปสำรวจอย่างใกล้ชิดด้วยความกลัวว่าจะเจอรอยเข็มบนนั้น โจโจส่ายศีรษะไม่เป็นอะไรค่ะหนูไม่ได้ถูกฉีดยาและไม่ได้กินอะไรด้วยคุณย่าค่ะพวกเราจับไอ้คนเลวนั่นได้แล้วล่ะค่ะเขาคงจะถูกลงโทษเร็วๆนี้แล้ว เรื่องนี้คุณย่าฉินทราบแล้วแต่สิ่งที่ทำให้เธอเป็นกังวลก็คือหลานทั้งสองคนเมื่อเห็นโจโจปกติดีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเขาจึงถอนหายใจออกมาแล้วแหงนหน้าขึ้นมองหลานคนโตแล้วขอบตาก็แดงเรื่อขึ้นมาจนเกือบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เธอเอ่ยเสียงสั่นเครือเสี่ยวเริน เมื่อมองไปที่เธอสายตาของฉินเรินก็อ่อนลงเขาส่ายศีรษะคุณย่าครับผมไม่เป็นอะไรครับผมสบายดี งั้นก็ดีคุณย่าฉินพยักหน้าแล้วกวักมือเรียกเขาให้เข้ามาหา เธอลูบใบหน้าหลานชายอย่างรู้สึกสบายใจ ตอนที่รับสายของฉินเลี่ยเมื่อสักครู่ย่าฉินได้ทราบข่าวว่าอันได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งมันทำให้เธอตกใจจนหัวใจเต้นจนแทบจะหลุดออกมาจากอกเพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอีก เมื่อคิดได้ดังนั้นเธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เกลียดชังพร้อมกัดฟันกรอดอันมันชักจะกำเริบเกินไปแล้วพวกเราไม่ควรปล่อยเขาไปตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วเลย พูดเสร็จเธอก็จ้องคุณปู่ฉินตาเขม็ง ครั้งนี้คุณปู่ฉินไม่ได้อธิบายอะไรดวงตาที่ละไม้กับฉินเลี่ยนั้นได้มองหลานชายด้วยความรู้สึกผิด ผมไม่เป็นอะไรจริงๆครับฉินเริ่นส่ายศีรษะคุณปู่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับเหตุการณ์ตอนนั้นค่อนข้างตึงเครียดและเมื่อพิจารณาในโดยรวมแล้วสิ่งที่คุณปู่ได้เลือกนั้นถูกต้องแล้วครับ ตอนนั้นความตึงเครียดทั้งหมดได้ถาโถมเข้ามายังตระกูลฉินถ้าพูดในแง่มุมส่วนตัวแล้วนี่คือศัตรูของพวกเขาและยังนับว่าเป็นความขัดแย้งระดับประเทศคุณปู่ฉินจึงทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ได้ เรื่องนี้เป็นดั่งหนามที่คอยทิ่มแทงใจของคุณปู่ฉินมาโดยตลอดเมื่อได้ยินคำพูดของหลานชายเขาก็น้ำตาคลอเล็กน้อยแล้วยกมือขึ้นมาตบบ่าของหลานชายพร้อมเอ่ยอย่างแน่วแน่ครั้งนี้ตระกูลฉินจะไม่มีทางยอมอีกเด็ดขาด ครับฉินเร่นยิ้มหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เมื่อเห็นบรรยากาศที่ค่อนข้างอึมครึมเขาจึงหันไปมองทางโจโจแล้วยื่นมือออกไปลูบหัวของหนูน้อยครั้งนี้เราจับอันเอาไว้ได้ดีนะที่มีโจโจของเราอยู่ด้วย ทุกคนต่างกวาดสายตามองลงมาเห็นหนูน้อยที่กำลังยืดอกเชิดคางมือทั้งสองข้างนั้นวางไว้ที่เอวแล้วเอ่ยว่าใช่แล้วฝีมือของหนูเองเมื่อได้ยินทุกคนก็หัวเราะทันที ความตึงเครียดเมื่อสักครู่ก็ถูกกวาดหายไปจนสิ้น คุณย่าฉินหัวเราะพร้อมกับบีบจมูกของเธอ งั้นหรือโจโจของพวกเราทำอะไรหรือ เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยโจโจตอบรับด้วยความภาคภูมิใจแล้วทำท่าเขย่ามือตอนแรกคนไอ้นิสัยไม่ดีนั่นมัดหนูเอาไว้แต่หนูก็ทำลายทั้งหมดได้ และหนูก็เป็นคนจับไอ้นิสัยไม่ดีนั่นได้ด้วยคือเขาคงคิดว่าจะมัดหนูเอาไว้ได้ดูถูกหนูเกินไปแล้ว เมื่อถูกคนอื่นดูถูกโจโจก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยเธอย่นจมูกด้วยสีหน้าที่จริงจังช่างน่ารักจนแทบจะไม่ไหว ฉินเร่นหัวเราะแล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างครบถ้วนอีกหนึ่งรอบเมื่อทุกคนได้ยินก็รู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาเอ่ยเมื่อสักครู่นั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินความจริงเลยสักนิด ทุกอย่างล้วนเป็นเพราะความสามารถของโจโจทั้งนั้น คุณย่าฉินมองโจโจด้วยความประหลาดใจโจโจของเราเก่งเกินไปแล้วนะ เมื่อคิดว่าได้เห็นความสามารถทั้งหมดของโจโจแล้วแต่หนูน้อยก็มักจะนำความเซอร์ไพรส์มาให้อยู่เสมอ ฮ่าฮ่า โจโจหัวเราะอย่างชอบใจแล้วเงยหน้าขึ้นเพื่อรับคำชม เมื่อนึกขึ้นมาได้เธอก็ลูบก้นน้อยๆของตัวเองแล้วหันไปทางฉินเลี่ยอย่างเงียบๆหลังจากนั้นก็เดินไปยังเบื้องหน้าของคุณย่าฉินแล้วเอ่ยขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า แค่เห็นท่าทางก็รู้แล้วว่ากำลังฟ้องอยู่ และก็เป็นไปตามคาดรอยยิ้มที่ดูชื่นมื่นของคุณย่าฉินฮูบนและขมวดคิ้วย่นขึ้นมาทันที จากนั้นก็จ้องมองฉินเลี่ยตาเขม็งเก่งนักใช่ไหมถึงกล้าตีโจโจและอีกไม่นานก็คงคิดจะตีฉันด้วยสินะ คุณย่าไม่ต้องกลัวค่ะหนูจะปกป้องคุณย่าเองหนูน้อยเอ่ยอย่างอ่อนโยนและเห็นฉินเลี่ยมีแววตาที่ดูดุดันยิ่งกว่าเดิม ฉินเลี่ยกวาดสายตามองไปที่โจโจเมื่อมีคนคอยหนุนหลังมันช่างแตกต่างกันจริง ฮ่าฮ่า เขาพับแขนเสื้อขึ้นแล้วเอ่ยว่าครั้งนี้เป็นเพราะอันมันไม่รู้จักเธอต่างหากล่ะถึงได้ตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบเข้าครั้งหน้าต่อให้เธอจะเก่งมากแค่ไหนเธอก็เป็นแค่เด็กน้อยเท่านั้นเรื่องอันตรายขนาดนี้ยังกล้าออกไปคนเดียวไม่กลัวจะเกิดเรื่องหรือไงกัน คุณย่าฉินนิ่งครุ่นคิดไปครู่หนึ่งก็จริง แม้ว่าโจโจจะเก่งมากและเธอก็ช่วยอะไรได้ตั้งมากมายแต่เรื่องนี้ก็ไม่สมควรที่จะเอ่ยชื่นชม ขณะที่คิดอยู่นั้นเธอก็ได้สติขึ้นมาเธอหันไปมองโจโจแล้วเอ่ยว่าโจโจพ่อหนูพูดถูกต่อไปนี้หนูจะทำอะไรตามใจไม่ได้อีกแล้วนะเข้าใจไหม เมื่อเห็นคุณย่าเห็นด้วยกับผู้เป็นพ่อโจโจยก็รู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดเลยพยักหน้าอย่างเชื่อฟังเมื่อเห็นแบบนี้คนเป็นย่าก็ยิ้มอย่างใจชื้นขึ้นมาโจโจของย่าว่านอนสอนง่ายจริงๆเลย เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงด้วยดีและคุณย่าฉินก็ได้เตรียมงานเลี้ยงให้พวกเขาแล้วด้วย แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นฉินเอ๋อเดินเข้ามาด้วยหน้าบึ้งตึงราวกับว่าเพิ่งทำเงินหายไปหนึ่งล้านหยวนอย่างไรอย่างนั้น เมื่อได้ยินความโกลาหลนั้นโจโจก็หันศีรษะกลับไปและเอ่ยถามด้วยความสงสัยพี่รองเป็นไรไปหรือ